โครงการ SOKAMO รัดเข็มขัดชิงทุนการศึกษากว่า หนึ่งแสน บาท ได้ส่งมอบรางวัลทั้ง สาม รางวัล และทั้ง สาม โรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผอ.ท่านรองผอ.ทุกๆท่านนะคะ และขอบพระคุณคุณครูที่ได้ประสานงานและนักเรียนน้องๆทุกๆคนด้วยค่ะ บริษัท SK SOKAMO เราจะมีโครงการดีๆ และกิจกรรมดีๆ มอบให้กับน้องๆนักเรียนในโอกาสครั้งต่อไป แล้วอย่าลืมเจอกันนะคะ ติดตามที่เพจ SK SOKAMO ทาง Facebook TikTok ไอ จี ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วเราเจอกันในโครงการหน้าสำหรับโครงการ SOKAMO รัดเข็มขัดชิงทุนการศึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช้เข็มขัดครั้งใด อย่าลืมมองที่ปลายหาง SK SOKAMO คิดถึงเข็มขัดคิดถึง SK SOKAMO ขอบคุณค่ะ SK SOKAMO